สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ มาพร้อมกับสายสะสมอีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson SPORTSTER FORTY-EIGHT รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวประกอบนอกตัวสุดท้ายค่ะลูกค้า SPEC ห้า HD รถนำเข้าจากอเมริกานะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะเพียง หกพันแปดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson SPORTSTER FORTY-EIGHT ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ สเปคนะคะ คันนี้เป็นรถ ห้า HD ค่ะลูกค้า เป็นรถที่ผลิตอเมริกานะคะนำเข้าจากอเมริกาค่ะ คันนี้รถเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ออกศูนย์นะคะ คันนี้รถศูนย์ฮาร์เลย์พระรามสี่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยสอง ซีซีค่ะ สำหรับชุดสีค่ะ เป็นชุดสีคอลเลกชันพิเศษอยู่ในคอลเลกชัน Hard Candy Custom Collection ค่ะ มีชื่อสีว่า Hard Candy Shattered Flake นะคะ เป็นสีเงินค่ะลูกค้า มีประกาย glitter สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สีนี้นะคะในประเทศไทยมีแค่ไม่กี่คันนะคะ จะเป็นสีเงินปนขาวค่ะ จะไม่ใช่เงินล้วนนะคะ สีสวยมากอยู่ในคอลเลกชันพิเศษ Hard Candy Custom Collection นะคะ ตัวประกอบนอกด้วยนะคะ คันนี้ตอนมือหนึ่งแปดแสนกว่าค่ะลูกค้า รถเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ออกศูนย์เลยนะคะ ของแต่งคันนี้แท้ทั้งคันค่ะ แบรนด์เนมทั้งคันนะคะ เจ้าของบอกว่ารถรวมของแต่งล้านกว่านะคะล้านสองค่ะสำหรับของแต่งค่ะอย่างแรกเลยท่อ Vance and Hines นะคะ กรอง RSD ค่ะ จูนกล่อง Vance and Hines Fuelpak นะคะ เบาะคนซ้อนเป็นของ HD ตรงรุ่นเลยค่ะ พักเท้าคนซ้อน HD เช่นเดียวกันนะคะ แฮนด์นะคะเป็นแฮนด์สูง แปด นิ้วค่ะ ปลอกแฮนด์นะคะเป็นของ RSD ค่ะ หรือว่า Roland Sands Design นะคะ ฝาถังน้ำมัน RSD เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เป็นเกจอุณหภูมิน้ำมันเครื่องดิจิตอลของ HD นะคะ แบรนด์เนมทั้งคันค่ะ คันนี้รถเจ้าของมือเดียวเลยนะคะ สีสวยมากค่ะ สีนี้ตั้งแต่ขายมาไม่เคยได้เลยนะคะ คันนี้เป็นคันแรกเลยค่ะ ฝาเดอร์บี้เป็นของ HD นะคะ คันเกียร์เป็นของ RSD ค่ะลูกค้า รถเนียนกริปค่ะ คันนี้บอกได้เลยว่าสายเฟอร์นิเจอร์ที่แท้ true นะคะ เจ้าของส่วนใหญ่จอดอย่างเดียวนะคะเฟอร์นิเจอร์เลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูสีใกล้ๆค่ะ สวยมากค่ะ เนียนๆเลยค่ะ เลิกผลิตไปแล้วนะคะ ตัวสเปคเทพด้วยค่ะ ปี สิบแปด ประกอบนอกตัวสุดท้ายนะคะ เป็นล้อแม็กด้วยนะคะ สายสะสมห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับราคาค่าตัวค่ะ ตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ค่ะ ลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson SPORTSTER FORTY-EIGHT ปี สองพันสิบแปด สี Hard Candy Shattered Flake คันนี้สามารถโทรหรือว่าทัก ไลน์ Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย